สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเที่ยวสวนครับ มาเก็บแตงกวาครับทุกคน แตงกวาก็เริ่มโตแล้วครับ เมื่อวานก็มาเก็บได้ประมาณ10กว่าหน่วยครับ เพราะว่ามันมี10กว่าต้น ครับ นี่ครับแตงกวา แตงกวาฝั่งนี้อึ๊บ ผักก็งามครับทุกคน นี่ครับ ผักสวนครัว อันนี้ถั่วฝักยาวก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ก็เริ่มขึ้นจะขึ้นข้างแล้วครับ อันนี้จะปลูกถี่ไปนิดนึง แต่ก็ดีครับ ปลูก 4-5 ต้นด้วยกัน ให้เพิ่นขึ้นครับ เพิ่นก็ทยอยขึ้นเรียบร้อย แตงกวาก็เริ่มโตแล้วครับ นี่เริ่มใหญ่แล้ว แตงกวาปลอดสารพิษของเรานะครับ นี่หน่วยหนึ่ง อึ๊บ อันนี้เพิ่นเริ่มแก่แล้วครับ เริ่มออกเหลืองๆแล้ว นี่ ก็ความสุขช่วงไม่มีงานทำนะครับ เก็บแตงกวา ปลูกผักไว้กินเองครับ <coughs> โอ้นี่ครับ มีหน่วยหนึ่ง โอ้ได้4หน่วยแล้วครับ โอ้ปวดฝั่งนู้นก็มีครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อึ๊บ นี่ แตงกวา อร่อยอร่อย เอาไปตำครับ เมื่อวานเอาไปตำแซ่บๆครับ หวาน กรอบดี นี่ครับ ถั่วฝักยาวก็เริ่มออกดอกแล้วครับ เฮ้ย ทำไมมีสีเหลืองกับสีขาว แทนที่เป็นพันธุ์เดียวกันครับ มีดอกถั่วฝักยาวนะครับ นี่เริ่มออกหน่วยแล้วครับ โอ้ สุดยอด เครือแตงเขาก็เริ่มจะสั่นแล้วนะครับ ยอดมันก็เริ่มจะบอไปแล้วครับนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยอดก็เริ่มจะเหี่ยวแล้ว นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ แตงกวา นี่ครับ เครือแตงก็เริ่มจะบ่มีหน่วยแล้วครับนี่ เริ่มแต่เครือมันจะตายแล้ว ต้องบำรุงนะครับ แตงกวา ป๊าด หน่วยนี้หน่วยบักใหญ่เลย นี่แต่รูปทรงเพิ่นนิดหน่อยแต่อร่อยครับ อร่อย อร่อย นี่ครับหน่วยน้อยๆ กระด้องกระแด้ง แต่อร่อยครับ พุ้นครับอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งพุ้นครับ เดี๋ยวเราเก็บมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้มีไหม มี นี่ครับ อันนี้วางไว้นี่ก่อนครับ ผักปังครับ ต้องเอาไปใส่แกงอ่อม อ่อมหอยแล้ว คิดหาแต่ของกินเนาะ เฮานี่ก็ได้ อันนี้ครับ นี่ก็หน่วยน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ เก็บลูกที่มันจะเริ่มออกเหลืองๆครับ นี่ ลูกมันจะหม่นๆ ถ้ามันหม่นๆแบบนี้แสดงว่ามันใกล้จะแก่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะเหลือง เหลืองแล้วมันเม็ดเริ่มแก่ครับ นี่อีกหน่วยหนึ่ง เอาไปกินกับป่น ฝั่งนี้มีไหม มีหน่วยหนึ่งครับ โอ้ หน่วยนี้น้อยๆอยู่ เอาไว้ก่อนครับ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวเฮาเนาะ เริ่มจะขึ้นค้างแล้วครับ เริ่มออกดอกแล้ว แป๊บเดียวก็ได้กินหน่วยแล้วครับ นี่หน่วยน้อยอยู่ นี่ครับ ดอกงามๆครับ ถั่วฝักยาว สีขาว ออกเหลืองๆข้างในครับ งามๆ ก็ช่วงนี้ก็นี่แหละครับ นี่อันนี้ปลูกทีหลังครับ เริ่มออกดอกแล้ว ทันกันเลย อันนี้คือสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เขาจะออกดอกเลย อันนั้นคือช้า ปลูกหลังกันเป็นเดือนครับ นี่ครับ ฝั่งนั่นนี่ขึ้นค้างแล้วค่อยปลูกฝั่งนี้ครับ ก็ได้ปลูกพร้อมกัน บางอันที่เราก็ต้องมาซอยเพิ่นนะครับ ซอยเอาขึ้นค้าง ซอยเกี่ยว นี่แบบเนี้ย มันจะมียอดที่สองเงี้ย มันก็ซอยเกี่ยวเพิ่น แต่ช่อดอกเพิ่นจะออกตามมาเลยนะครับ ช่อดอก นี่แบบเนี้ย ช่อดอก อันนี้ก็จะมีช่อดอกข้างล่างครับ นี่ครับแตงกวา ลูกใหญ่ๆเลยครับ อันนี้ลูกงามสุดแล้วเนี่ย อ่อนกำลังดี ไม่อ่อนไม่แก่เนาะ นะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เก็บผัก ก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ